สวัสดีจ้าพี่ๆทุกคน มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลานิลจ้า ก่อนอื่นก็สิไปเอาใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ปลูกอยู่หน้าบ้านนะจ้า เก็บใบมะกรูด เก็บเสร็จแล้วไปเฮ็ดกันเลยจ้า ส่วนผสมก็จะมีมะกรูด พริก กระชาย หอมแดง กระเทียมนะจ้า ต้มน้ำให้เดือด ใส่บักพริก กระเทียม หอมแดง กระชายลงไปจ้า แล้วก็ใส่ปลานิลต้ม ต้มใส่รวมกันไปเลยจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เราต่อไปนี้เราก็สิมาหั่นถั่วฝักยาวไว้ท่ากินกับขนมจีนกันจ้า หั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยจ้า ต่อไปก็จะมาหั่นกะหล่ำให้เป็นเส้นฝอยฝอยน้อยน้อยแบบนี้กันจ้า หั่นเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า ปลาต้มสุกแล้วเราก็สิเอาปลานิลมาแกะเนื้อออกเด้อจ้า แล้วก็เอาส่วนผสมที่ต้มลงไปเอามาโขลกจ้า ส่วนตัวนี้สิมักโขลกแบบหยาบหยาบเด้อจ้า พอปลานิลเย็นแล้วเราก็สิเอามาแกะเนื้อออกจ้า เอาแต่เนื้อเด้อจ้าบ่เอาก้าง ต่อไปเป็นขั้นตอนเอาส่วนผสมที่เราโขลกไปเมื่อกี้มาผัดใส่กับกะทิจ้ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงรสจ้า ใส่น้ำตาล ผงนัว รสดี น้ำปลา ปรุงตามรสชาติที่ทุกคนกินได้เลยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ตีนไก่ลงไปในหม้อกันเลย หลังจากนั้นก็รอให้หม้อเดือด ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่ใบมะกรูดต้นหอมลงไปจ้า เป็นการอันเสร็จพิธี พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เป็นจั่งใดจ้า น่ากินบ่จ้า มาเริ่มกินกันเลย มาจ้าพี่ๆทุกคน
วันนี้ออกแค่นี้